ส่วนตำลาว นี้นะครับ <coughs> มั่นใจเหมือนกันนะครับ อร่อยเหมือนเดิมนะครับ เด่น 6 นะครับ เด่น 6 รอง 9 นะครับ รัฐบาลไทยงวด ตำไทยงวดนี้เข้านะครับ อร่อยนะครับ ตำไทยนะครับ ส่วนตำลาวนะครับ เด่น 6 เด่น 6 นะครับ เด่น 6 ก็จะเป็น 60 นะครับ 60 แล้วก็ 61 นะครับ 62 นะครับ ตำลาวอร่อยนะครับ วันนี้นะครับ แล้วก็ 69 นะครับ 12 นะครับ รอง 9 ก็จะมี 90 เนี่ยครับ 417 มาเต็มๆ สามตัวมาแล้วนะครับ ดีใจนะครับ ตอนนี้ก็ดีใจยังไม่หายเลยนะครับ พี่ธนิดา ตำนี่นะครับ ตำลาวนะครับ ไม่ต้องรอครับ มาแล้วครับ ตำลาวครับ ส่วนสามตัวนะครับ สามตัวก็จะมี 026 นะครับ 046 นะครับ แล้วก็ 126 นะครับ นะครับ เดี๋ยวจะเน้นให้นะครับ ตำลาวนะครับ เน้นอีกนะครับ นะครับ กลับกล้องแป๊บหนึ่งครับ นี่นะครับ นึกว่าพี่เป็นลม <laughs> ไม่เห็นไลฟ์ตอนหวยออก <laughs> ขนาดงวดที่แล้วอ่ะผมถูกลอตเตอรี่น่ะผมยังไม่รู้เลยว่าผมถูกนะ มาครับทีนี้ไก่จะเน้นนะครับทีนี้ครับ เน้นไปที่6นะครับ เนี่ย ส่วน3ตัวก็จะเน้นไปที่162นะครับ126ส่วน2ตัวก็จะเป็น62นี่คือชุดเน้นนะครับ62 69นะครับ นี่นะครับ สุดยอดมากครับวันนี้ไม่ผิดหวังค่ะอ๋อครับผมขอบคุณเช่นกันครับที่ติดตามน้องนะครับ ส่วนวันนี้ตำลาวนะครับมั่นใจเหมือนเดิมนะครับ